ดีอีกครั้งครับผม
อ
อ่า
ของเจี๊ยบ่
า
แล้วก็มหาเฮง
ครับผม
เจี๊ยบ165มหาเฮงมวลซืนมหาเฮงปัวมวลนะครับเนาะ
อืม
กะเมื่อนี้มาตาม บ่แม่นตามก็ว่าตามก็ว่าได้
อ่ะ
คือที่เว้าเรื่องถุงเงิน
นี่
ถุงเงินนี่เพิ่นตั้งแต่ต่องวด เพิ่น บอกว่าไก่ของเพิ่น
อืม
ไก่ของเพิ่นหั่นไข่ออก6หน่วย
เอางวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
อ่า
ตั้งแต่ต่องวดพุ่นเด้อครับ
ครับผม
ไข่6หน่วย
ครับ
เพิ่นมาเอาไปจากบ้าน
อืม
ไปเลี้ยงอยู่น้ำปูดำ
ครับ
ไก่6ตัว
ไข่หกหน่วยไก่หกตัว
ไก่7ตัว
โอ้
ไข่6หน่วย
ครับ
เพิ่นเอาไป
อืม
เลี้ยงอยู่น้ำปูดำ
ครับ
นะครับเนาะเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นก็เว้าบ่หลายดอกว่าสมันหลักก็มาตีกันว่าเอาไก่มันก็เป็นเก้าไข่6หน่วยมันก็6อยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันก็เป็น0อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยว่าห่วยมันสิบอก90 60บ่ว่าซั่น
อ่า
ก็เว้าไปแต่ต้องงวดก็ลงไว้ของเพิ่นอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่า ออกคลิปหลายๆคลิปมาเพิ่นบ่เว้าถึงไก่เพิ่นจักเทื่อ
นี่ โอ้ที่เดียวแล้วเลย
เว้าทีเดียวแล้วเลยตัวสิออก สังเกตเด้อครับด้วย FC ครับผม ตัวสิออกกันเพิ่นสิเว้า ทีเดียวแล้วเลย คือกันกับปูดำคือกัน เพิ่นก็ให้ต่องวดมาคือ90 60ตั้งแต่ต่องวด เว้าทีเดียวแล้วเลย นะครับเนาะแล้วก็มาย้ำอีกสุดท้ายก็มี1990ต่อมาเรื่อยๆครับพี่ครับอันนี้คือเป็นตัวเลขที่ว่างวดที่แล้วนะครับเนาะบาทนี้พองวดคลิปที่7ที่8ที่8มาบ่มี19บ่มี90เลยบาทนี้
อืม
ไปแต่915 714บ่ ไปพุ่นนะ
อืม
เพราะว่าไม่เฮี้ยงเพิ่นว่าสิเอาตัวใดมาให้ไม่เฮี้ยงเพิ่นสอบไปเรื่อยนะครับพี่ครับปูแล้วก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้เอาของมหาเฮงเป็นเอียงล่ะ ไม่ยังนี่
ครับพ่อไปรถ เฮ้ยไหน
มันเอียงบุนี่
มันปิดแล้ว
มันปิดของมันเอง
อ่ะกำลังขัดข้องอยู่กำลังซ้อมอยู่
เอา มาแล้ว ครับผม มันอยู่ซื้อมันก็ปิด <laughs> เครื่องไหนก็ปิด
นี่
อืม
<laughs> กาเลยบาดนี้มางวดนี้
ครับผม
เพิ่นเว้าเรื่องไก่อีกแล้ว
อืม
ไปมา
ไก่มาอีกแล้วครับ ไก่ของเพิ่นหัน เบาะ ออกตัวหนึ่ง
อ่า
ที่แรกเพิ่นบ่ทันได้เว้าเรื่องไก่ก็ดอก เพิ่นออกจากถ้ำมาเพราะว่าปูดำมาหาแม่เฮียง
อืม
เพิ่นว่าปูดำเป็นหยังคือบ่เอิ้นเพิ่นว่าซั่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลย ฟ้ามาหาแม่เฮียง
อืม
มาบอกเลขแม่เฮียงก่อน บอก 2 ตัว19กับ70โตเก่าอีก
เอางวดได้นี่
งวดนี้ละ
เอางวดวันที่ 1นี่
งวดวันที่ 1นี่ละ
พี่น้องเอ้ย
19กับ70มีมาเพิ่มคือ70แต่ว่า19ดิมาตั้งแต่3งวดแล้วเด้อครับเด้อ
เออคือตัวนี้คือปล่อยมาทุกงวดเลย
ปล่อยมาทุกงวดตอนหันมัน19กับ90กลับมาออก90 60เนาะ งวดนี้เพิ่นมาบอกอีกคือ19มันบ่ทันออกเพิ่นว่า19กับ70
กับ70
บาดนี้บอกไม่เฮี้ยงเรียบร้อยเพิ่นฟ้าวกลับไปหาปู่ดำย่านปู่ดำให้
อันนี้กุมารบ่
กุมารทองถุงเงิน เอาเว้าเรื่องกุมารทองถุงเงินงวดประจำวันที่ 1มิถุนายน2567เด้อครับเด้อ พอดีไปฮอดปู่ดำปุ๊บไปเห็นไก่ออกไข่บัดนี้ <laughs> ไก่ออกว่ามันไก่ออกไข่ไก่เบาะ
ไก่เบาะ
เบาะออกมาตัวหนึ่งแดงจริงๆก็ท่านว่าตัวน้อยๆท่านว่า บัดนี้เพิ่นเห็นไก่ออกมาแล้วปุ๊บเพิ่นก็ออกมาไก่ตัวน้อยๆมันมาออกมาตัวเดียวอีกหาไข่เพราะว่าหน่วยหนึงอันเห็นแต่ปากแหลมๆมันออกมาว่าซั่น
เออกำลังสิ
กำลังสิเบาะ
กระเทาะเปลือกออกมา
กำลังสิกระเทาะเปลือกออกมาเพิ่นฟ้ามาบอกไม่เฮี้ยงก่อนเลยดีใจว่าไก่ออกลูก ไก่น้อยเด้อครับเด้อ <laughs> ฟังดีๆว่าไก่น้อยออกมาตัวเดียวตัวที่สองกำลังสิออก
เออผู้
ผู้โพจะเห็นแต่ปากจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่หั่นว่าธรรมดาเนาะครับไก่มันแตกออกมามันก็สิมีปากจิ๊บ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 นั่นล่ะไก่น้อย
ครับผม
คือตัวเพิ่นย้ำนี่ว่าเพิ่นย้ำไก่กับบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ย้ำกับบ่แม่นคือว่าเพิ่นสิเว้าให้ฟังลักษณะนี้ล่ะแต่ว่าเลขของเพิ่นนี่สิลืมส่วนหลายสิลืมกันลืมกันหมดตั้งแต่ต่องวดคืองวดก่อนนี่ก็เพิ่นก็เว้าเรื่องไก่เพิ่นก็มาว่า1991แล้วก็ตั้งหลายเลยครับจนได้ครึ่งเดือนพุ่นน่ะจนได้10มื้อมื้อวันที่11 12ที่ค่อยมาเริ่มบ่เว้าเรื่องไก่เรื่อง1991แต่ว่าก็มีติดอยู่90ก็ได้91 19ก็ได้เขามางวดนี้ก็ให้ฟังให้ FC พิจารณาเอาผู้เพิ่นติดตามคลิปคักๆนี่เพิ่นว่าโอ้ยจะมันเสียดายอะไรเพิ่น7คลิป8คลิปนะครับเนาะก็มี1991ของปู่ดำคือกันว่าท่านว่า930เห็นบ่ครับของปู่ดำเพิ่นก็บอกตัวเก่าหั่นนะลูกตัวเก่าหั่นนะลูกเพิ่นตัวเก่าผู้เพิ่นมักก็มัก174เนาะไอ้714
ผู้เจ้าของ
ผู้เจ้าของเพิ่นมักเพิ่นกลับไปนำตัวนั้นครับพี่ครับบัด930เพิ่นบ่เว้าหาบอกว่าท่านพอไว้ก็ถามอยู่เด้เพิ่นบ่เว้าหาเทียมแม่ท่านว่าย่ามันมาตัวนี้เด้อ FC เพิ่นบ่เว้าเทียเพิ่นบอกว่าตัวเดียวแล้วเลยคือกันกับงวดนี้ล่ะครับงวดนี้คือกันเฮาพิจารณาเบิ่งตั้งแต่ต้นงวดเพิ่นบอกตัวใดกับติดตามตัวนั้นไว้อย่าทิ่มครับเพราะแม่นคนเฮามักลืมเนาะ
ครับ
ลืมไปเรื่อยขั้นเป้าตัวไม้ก็ไปนำตัวไม้เรื่อย
ครับ
ผู้บางคนก็เพิ่นก็ว่าโอ้ยท่านว่าเลขปู่ดำโค้งสุดท้ายเอาข่อยหงายหลังปางงางแล้วท่าน <laughs> อัน7อัน915กับ714นั่นก็มาล่มก็มาไปน้ำตุ้มนี่เม็ดตัวไม้มัดนะครับเนาะ คือเพิ่นบอก แล้วครับพี่ครับ19กับ70
ครับผม
เท่านั้นครับ19กับ70 2ตัวแล้วก็ไก่น้อยออกตัวนึงนี่แหละไก่น้อยกับ91หั่นล่ะครับบ่มีตัวไหนดอก ครับว่าไก่น้อยออกมา1ตัวนะครับเนาะ
มันออกเพื่อเลขจะออกแล้วอย่างนี้
มันออกเด้
ออกตัวเลขที่
ออกเลยเด้ แล้วก็เพิ่น สิย้ำตั้งว่าไก่น้อยออกมาหนึ่งตัวถุงเงินดีใจฟ้ามาบอกแม่แล่นตาตั้ง ไปบอกแม่เฮียงครับพี่ครับแล่นตาตั้งไปบอกแม่เฮียงเลยฟ้ามาว่าไก่น้อยเจ้าของออก มาแล้ว นะครับเนาะตรงกับเพิ่นบอก19กับ91เพิ่นบ่เว้าหลายเด้นต่างๆต่อคลิปเพิ่นมาบอกว่าเลขที่มาตัวเก่าได้แม่เพิ่นว่า
อืม
ซื้อรถ19กับ70นี่แหละว่าซั่น เพิ่นสิมีตัวแซมอีกเดี๋ยวนึงคือ 70คือนี่คือตัวใหม่เนาะ
อ่า ครับ
ตัวนี้บ่ทันได้เว้าจักเทียเพิ่งเว้าในคลิปนี้นะครับเด้อของน้องถุงเงิน
อืม
นะครับเนาะ อันนี้ของน้องถุงเงินครับพี่ครับผม แยกแยะนะครับ แม่เฮี้ยงเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อครับเด้อ แต่ละคลิป ขั้นฝันเพิ่นก็บอกว่าฝันคลิปของเพิ่นสิฝันต่างหาก คลิปน้องถุงเงินคลิปปูดำมาหานี่เพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นมานั่งคุยกันคือจังเฮาคุยกันธรรมดานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นผู้บางคนก็ว่าโอ้ยท่านว่ามันเป็นไปได้ในคนกับผีเว้าคุยกันได้ว่าท่านว่าเป็นไปได้ครับพี่ครับ
อืม
บ่ว่าตั้งแต่อยู่ไสนะภูมิอยู่นี่คือกันครับ ที่หม่องพ่อไหวม่านอยู่นี่เนาะครับเนาะก็คือกันเพิ่นก็ สัมผัสได้คือกันแต่ว่าพวกเฮาสัมผัสบ่ได้ สิเป็นสิสัมผัสได้แต่เป็นคนบางคนเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม ขอย้ำนะครับเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เริ่มต้นตั้งแต่คลิปแรกไปก่อน19กับ70ครับพี่ครับผม
90โน่นนี่ก็
วงไว้หลด19ของคนนั่นแหละ
คือตัวเน้นเลยพี่น้อง
ตัวเน้นเลย
ต่องวดเลย
เพราะว่าเลข19นี่3งวดเลยเด้
อ่า
แต่เพิ่นนำมานี่เพิ่นเบ้าตัวอยู่นี่
ครับผม
3งวดแล้วเรามางวดนี้ก็คือไก่น้อยอีกบัดนี่
มา
เว้าเรื่องไก่กับเรื่องตัวเลขพร้อมๆกันเลยไก่น้อยออก1ตัว
มา
แต่ว่าก็ฟังไปเลยว่าสิมี เพิ่มเติมบ่
สิบ่เพิ่มบ่ติ
สิบ่เพิ่มบ่
<laughs>
เอ้าฟังเรื่องไก่นะครับว่าสิมีการบ่เพิ่มบ่
อ่า
ครับผม ไก่สิมีบ่เพิ่มบ่หรือว่าสิมีตัวตายตัวเป็นเอียงบ่
อ่า
ให้ฟังเรื่องไก่ดองถุงเงินไปเรื่อยๆครับพี่ครับผมแล้วเราก็ วันที่25
อืม
ปูดำสิมาลงไม่เฮี้ยง
โอ้
เพิ่นมาบอกไปแล้ว
นัดมือไว้เลยตัว
นัดมือไปเลย
ปาดโธ่
นัดมือไปเลย ฟังของปูดำนำฟังน้องถุงเงินนำว่าสิเป็นเลขตัวเดียวกันบ่คือว่าสิมี อีหยังเพิ่มเติมแต่ว่าปูดำเว้าอยู่นะครับ อันนี้ก็เข้าๆไปก่อนเนาะเพิ่นว่าปูดำว่าตัวเก่าเด้อลูก เพิ่นมาบอกอีกเลยตัวเก่าเด้อลูก
ตัวเก่าเลยล่ะบัด
เอ้า 519 เพิ่นนั่นดิ
โอ้
ตัวเก่าของเพิ่น
โอ้
519 แต่ว่า 930 นี่มันเพิ่งออกไปคือ 90 เหลือ 93 กับ 30 นี่แหละตัวเก่าของเพิ่นนี่มีปัญหา ปู่ดำนี่ คันว่าตัวเก่าบ่บอกตัวเลขเด้ สิบอกตั้งแต่ว่าตัวเก่าเด้อลูก เท่านั้นของปู่ดำเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่า เอ้า โอ้ วันที่ 25 นัดไว้ก่อน
นัดไว้ก่อน จองไว้ก่อน
นะครับ นัดจองไว้ก่อน คือวันที่ 25 ปู่ดำเพิ่นสิมา
ตกเทน
ครับผม
เอาแคปภาพเลยพี่น้อง
ครับ แคปภาพไว้ครับ FC ครับผม นี่ครับ แต่ว่าน้องถุงเงินเพิ่นก็เว้าเรื่องไก่เพิ่นกับตัวเลขที่เพิ่นมาบอกไว้หั่นน่ะ บอกชัดเจนเลยคือ 1970 อย่าลืมนะ สามตัวนี้ 1970 นี่ ถ้าเอาไปใส่กัน ถ้าเอาไปใส่กันนี่ อาจสิมีตัวใดตัวหนึ่งได้นี่ คันเป็นแค่สามตัวก็สิมี 190 790 แม่นบ่ล่ะ 1 กับ 7 มันคล้ายๆ กันเด้
ครับผม
ถ้าบ่เป็น 790 ก็เป็น 190 แต่ว่าเพิ่นว่าตัดสองตัวนี่ล่ะ เฮาจะไปเว้าหลาย เว้าหลายๆ FC สิงง
ครับผม
เอาครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้ เอาทางนี้เห็นแล้วไปล่ะ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ตามเลขน้องถุงเงิน หลายงวดแล้ว เพิ่นให้มานี่ตั้งแต่ต่องวดไปสุดท้ายปุ๊บนี่ไปเอาตะโค้งสุดท้าย อย่าอยากได้โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ ล้มนำโค้งสุดท้ายมาจักงวดแล้วครับ FC ครับผม แม่นบ่ล่ะ สามสี่งวดมานี่ล้มตะโค้งสุดท้ายดิ ต่องวดนี่ลืม ลืม ลืม เพิ่นว่า ผู้บางคนก็ โอ้ย อั้นซื้อบ่ได้นะครับว่า ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับ FC ครับ ลอตเตอรี่ออกมา ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ให้ได้นะครับเนาะ เพิ่นเป็นหยังล่ะ ว่าหั่น เป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
90 เพิ่นบอกครั้งเดียว 90 กับอีหยังค่ะเพิ่นน่ะ 360 390 930 630 เพิ่นน่ะ
ครับผม
ตัวเก่า ตัวเก่าเพิ่นก็ว่าจังซั่นอยู่ เฮาละว่าตัวเก่าตัวใด ตัวเก่ามันออกงวดที่แล้วบ่ เพิ่นว่า มันบ่แม่นตัวเก่าตัวเพิ่นบอกไว้ครับ มักสิมาออกตามหลัง เพิ่นว่าจังไดก็ว่าตัวเก่า งวดนี้ก็ตัวเก่าครับ FC ครับ
ครับผม
จักสิเป็นตัวใดเนาะครับ ตัวเก่าก็ได้เนาะครับ FC ครับผม เอาครับ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณแนวทาง
ขอบคุณ ขอบคุณ
จากกุมารทองถุงเงิน
FC ที่ติดตามชมคลิปมาตั้งแต่แรกๆจนจบนะครับเนาะ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ